ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อ สอง ใหญ่นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก จากโจทย์เนี่ยพบว่ามีทั้งเศษส่วนที่เป็นเศษส่วนแท้และก็เศษเกินเนาะ มาเรามาเริ่มพิจารณากันเลยนะคะ ข้อนี้เนื่องจากเราพบว่าเศษสี่ส่วนห้ากับเศษหกส่วนเก้านั้นมีค่าน้อยกว่าหนึ่ง ในขณะที่เศษสิบส่วนหกกับเศษสิบเอ็ดส่วนแปดเป็นเศษเกิน ซึ่งมีค่ามากกว่าหนึ่งดังนั้นข้อนี้เวลาเราพิจารณาเราเลยสามารถเลือกพิจารณาทีละคู่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างไรซะสองตัวนี้ก็มีค่าน้อยกว่าหนึ่งดังนั้นสองตัวนี้จะได้ลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองไปนั่นเองเนาะ เพราะว่าเรียงจากน้อย และสองจำนวนนี้นะคะที่มีค่า ขออภัยนะคะเขียนผิดเนาะ มากกว่า มากกว่าหนึ่งอย่างไรก็จะได้ลำดับที่สามและลำดับที่สี่ เราจึงเลือกเปรียบเทียบทีละคู่แล้วค่อยนำมาเรียงลำดับภายหลัง ขั้นแรกเราก็เปรียบเทียบเศษสี่ส่วนห้ากับเศษหกส่วนเก้าก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยการใช้คอรนอนะคะ เราก็มาหาคอรนอของห้าและเก้า พบว่าคอรนอของห้าและเก้าคือสี่สิบห้า เราก็มาทำตัวส่วน ให้กลายเป็นสี่สิบห้านะคะ โดยการคูณเก้า ตัวนี้ก็จะคูณเก้าด้วยจะกลายเป็นเศษสามสิบหกส่วนสี่สิบห้า และเศษหกส่วนเก้า เก้า เราก็ทำให้กลายเป็นสี่สิบห้า โดยการคูณห้า ดังนั้นหกก็จะคูณห้าด้วย ก็จะได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนสี่สิบห้า ซึ่งเราก็จะพบว่า เศษสามสิบส่วนสี่สิบห้านั้น มีค่าน้อยกว่า เศษสามสิบหกส่วนสี่สิบห้า ดังนั้นเศษหกส่วนเก้าก็มีค่าน้อยกว่าเศษสี่ส่วนห้า ตอนนี้เราก็ได้ลำดับที่หนึ่งแล้วเนาะที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเศษหกส่วนเก้าอ่ะเป็นลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองก็คือเศษสี่ส่วนห้า ต่อมาเรามาเปรียบเทียบคู่ที่สองนะคะ คือเศษสิบส่วนหกกับเศษสิบเอ็ดส่วนแปด เราก็จะเปรียบเทียบโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยการหาคอรนอนะคะ เราก็มาตั้งหารเนาะหกกับแปดใช้แม่สองนะคะ สอง สาม หก สอง สี่ แปด ก็จะได้ว่าคอรนอเท่ากับยี่สิบสี่ ต่อมาเราก็จะทำตัวส่วนให้เป็นยี่สิบสี่นะคะ เศษสิบส่วนหก หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ดังนั้นสิบก็จะคูณสี่ด้วย ก็จะกลายเป็นเศษสี่สิบส่วนยี่สิบสี่ และเศษสิบเอ็ดส่วนแปด แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ดังนั้นสิบเอ็ดก็จะคูณสามด้วย จะได้เท่ากับเศษสามสิบสามส่วนยี่สิบสี่ ซึ่งเศษสามสิบสามส่วนยี่สิบสี่นั้นมีค่าน้อยกว่าเศษสี่สิบส่วนยี่สิบสี่ แสดงว่าเศษสิบเอ็ดส่วนแปด ก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษสิบส่วนหก ดังนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนแปดก็จะได้ลำดับที่สามไปนะคะ และเศษสิบส่วนหกมีค่ามากที่สุดก็จะได้ลำดับที่สี่ไป เราก็จะเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ก็เศษหกส่วนเก้ามาลำดับที่หนึ่ง เศษสี่ส่วนห้าลำดับที่สอง เศษสิบเอ็ดส่วนแปดลำดับที่สาม และสุดท้ายเศษสิบส่วนหกลำดับที่สี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะโหข้อนี้มีทั้งเศษส่วนและจำนวนคละถึงห้าจำนวนเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะคะ จากตรงนี้มีผสมกันหลายรูปแบบเราพยายามเปลี่ยนเขาให้เหมือนกันเนาะ ซึ่งคุณครูก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนตัวที่เป็นเศษเกินเนี่ยให้เป็นจำนวนคละนะคะ เพื่อที่จะได้ดูง่ายเนาะ ก็ขอเขียนแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ เศษยี่สิบเก้าส่วนหกเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก็จะได้เท่ากับหก สี่ ยี่สิบสี่ ดังนั้นก็จะเหลือเศษห้าส่วนหก และเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองเนาะ และเศษแปดส่วนสามเราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละได้เท่ากับสาม สอง หก เหลือเศษสอง ตัวส่วนคงเดิมคือสาม พอเราเปลี่ยนให้เขาเป็นจำนวนคละแบบนี้แล้วนะคะ จากสองเศษสามส่วนเจ็ด สี่เศษห้าส่วนหก สี่เศษเจ็ดส่วนสิบ แล้วก็สองเศษสองส่วนสามนั้นเป็นจำนวนคละแบบนี้เนาะ เราดูจากตัวที่เป็นจำนวนนับได้เลยนะคะ พบว่าเขามีค่ามากกว่าหนึ่ง และเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบเอ็ดนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบเอ็ดนั้นมีค่าน้อยที่สุดเลยนะคะ เราก็จะให้ลำดับที่หนึ่งกับเขาไปเลยเนาะ และ จำนวนคละทั้งสี่จำนวนนี้ก็จะได้ลำดับที่สอง สาม สี่ และห้า ต่อมาจะเห็นว่าสี่จำนวนนี้ที่เป็นจำนวนคละเราพิจารณาจากตัวที่เป็นจำนวนนับก่อนเนาะ จะพบว่าเราสามารถเปรียบเทียบทีละสองจำนวนได้เหมือนข้อเมื่อสักครู่เลยนะคะ ข้อนี้เราก็จะเปรียบเทียบคู่นี้ และเราก็มาเปรียบเทียบคู่นี้ เปรียบเทียบอันน้อยก่อนเนาะ ตรงนี้เราก็จะพบว่าสองน้อยกว่าสี่อยู่แล้ว ก็จะเปรียบเทียบแค่สองเศษสามส่วนเจ็ด กับ สองเศษสองส่วนสามเนี่ย สองตัวเนี้ยอย่างไรก็จะได้ลำดับที่ สอง และ สาม ไปนะคะ เราก็พบว่า สอง เท่ากับ สอง เราจึงเปรียบเทียบแค่ตัวที่เป็นเศษส่วนพอคือเศษสามส่วนเจ็ดและเศษสองส่วนสาม ซึ่งจากตรงนี้สามารถเปรียบเทียบได้โดยการใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะ ข้อนี้ไม่ต้องหาครนเลยเนาะ ซึ่งดูอย่างไรเราจะพบว่าเศษสามส่วนเจ็ดไม่ถึงครึ่งเนาะครึ่งหนึ่งของเจ็ดคือ สามจุดห้า แสดงว่าเศษสามส่วนเจ็ดนั้นมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองและเศษสองส่วนสาม ครึ่งหนึ่งของสามคือ หนึ่งจุดห้า แต่สองมีค่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ดังนั้นเศษสองส่วนสามก็มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าเศษสามส่วนเจ็ดนั้นก็ต้องน้อยกว่าเศษสองส่วนสาม ดังนั้นสองเศษสามส่วนเจ็ดอย่างไรก็ต้องน้อยกว่าสองเศษสองส่วนสาม ลำดับที่สองของเราก็คือตัวนี้ และตัวนี้ก็คือลำดับที่สาม ต่อมาเรามาดูคู่ที่จำนวนนับเป็นสี่กันนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบตัวนี้เนาะ วิธีการเปรียบเทียบจำนวนคละก็คล้ายๆกันเลยค่ะ ตรงนี้เราจะดูที่จำนวนนับก่อน ซึ่งพบว่าสี่นั้นก็มีค่าเท่ากับสี่ เราจึงเปรียบเทียบแค่ตัวที่เป็นเศษส่วน ซึ่งก็คือเศษห้าส่วนหกกับเศษเจ็ดส่วนสิบ เปรียบเทียบโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการใช้คอรนอ เราก็มาหาคอรนอของตัวส่วนคือของหก และ สิบ อ่ะ เราไปแอบคิดในกระดาษทดนะคะ หกและสิบ ใช้แม่สองมาหาเนาะ สอง สาม หก สอง ห้า สิบ คูณกันนะคะ จะได้ว่าคอรนอคือ สามสิบ เราก็จะทำตัวส่วนให้เป็น สามสิบ เศษห้าส่วนหก หก ก็ต้องคูณห้าได้ สามสิบ ดังนั้น ห้า ของเราก็ต้องคูณห้าด้วย ได้เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สามสิบ และเศษเจ็ดส่วนสิบ สิบ จะต้องคูณสามนะคะ ได้ สามสิบ ดังนั้น เจ็ด ก็ต้องคูณสามด้วย ได้เท่ากับเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบ ซึ่งเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบ นั้นมีค่าน้อยกว่าเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สามสิบ แสดงว่าเศษ เจ็ด ส่วน สิบ ก็ต้องน้อยกว่าเศษ ห้า ส่วน หก ดังนั้นเราก็เติมตัวที่เป็นจำนวนนับไปนะคะ สี่ เศษ เจ็ด ส่วน สิบ ก็ต้องน้อยกว่า สี่ เศษ ห้า ส่วน หก ลำดับที่สี่ก็จะเป็นจำนวนนี้นะคะ และสุดท้ายลำดับที่ห้า ก็คือจำนวนนี้ เดี๋ยวเรามาเขียนเรียงลำดับอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดังนั้นเรียงลำดับจากมากไปน้อย ตัวที่น้อยที่สุดลำดับที่หนึ่งเราอยู่นี้นะคะ คือเศษ สามสิบเอ็ด ส่วน สาม สิบเอ็ด ลำดับที่สองของเราอยู่ตรงนี้ก็คือสองเศษสามส่วนเจ็ดลำดับที่สามของเราก็คือสองเศษสองส่วนสามลำดับที่สี่ของเราก็คือสี่เศษเจ็ดส่วนสิบและลำดับที่ห้าของเราก็คือสี่เศษห้าส่วนหกแต่ตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะเพราะสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะคือตัวที่เป็นเศษเกินที่เราเปลี่ยนมาแล้วนะคะตัวนี้กับตัวนี้เนาะดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนสี่เศษห้าส่วนหกให้กลายเป็นเศษยี่สิบเก้าส่วนหกและเปลี่ยนสองเศษสองส่วนสามให้กลายเป็นเศษแปดส่วนสามมาเราก็มาเขียนเรียงใหม่นะคะหรือเศษสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบเอ็ดก็เหมือนเดิมเนาะ สองเศษสามส่วนเจ็ดก็เหมือนเดิม สองเศษสองส่วนสามก็เปลี่ยนเป็นเศษแปดส่วนสาม สี่เศษเจ็ดส่วนสิบก็เหมือนเดิมสี่เศษห้าส่วนหกก็เปลี่ยนเป็นเศษยี่สิบเก้าส่วนหกเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาข้อสามใหญ่นะคะยังเป็นการเรียงลำดับเนาะแต่จะสลับกันและตรงที่ข้อนี้เป็นการเรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองมาเรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะโจทย์ข้อนี้จะพบว่ามีตัวที่เป็นเศษเกินอยู่นะคะคือเศษสิบสามส่วนสิบสองและเศษสิบเก้าส่วนสิบแปด และตัวที่เป็นเศษส่วนแท้เนาะคือเศษห้าส่วนแปดและเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดซึ่งตัวที่เป็นเศษเกินเนี่ยมีค่ามากกว่าหนึ่งและตัวที่เป็นเศษส่วนแท้เนี่ยมีค่าน้อยกว่าหนึ่งดังนั้นข้อนี้เราสามารถแบ่งเปรียบเทียบได้เหมือนข้อสองใหญ่เลยเราจะเปรียบเทียบทีละคู่นะคะอันดับแรกเรามาเปรียบเทียบตัวที่เป็นเศษเกินกันก่อนนะคะเปรียบเทียบเศษสิบสามส่วนสิบสอง กับเศษสิบเก้าส่วนสิบแปดซึ่งสองจำนวนนี้สามารถเปรียบเทียบโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยการใช้คอรนอเนาะเราก็มาหาคอรนอของ สิบสองกับสิบแปดเราก็มาคำนวณในกระดาษทดนะคะสิบสอง สิบแปดใช้แม่หกเนาะหก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดหารไม่ได้แล้วก็จะได้ว่าคอรนอคือสามสิบหก เราก็จะมาทำตัวส่วนให้เป็นสามสิบหกนะคะเศษสิบสามส่วนสิบสอง สิบสองคูณสามดังนั้นสิบสามก็จะคูณสามด้วยได้เท่ากับเศษสามสิบเก้าส่วนสามสิบหกและอีกจำนวนหนึ่งคือเศษสิบเก้าส่วนสิบแปด สิบแปดคูณสองได้สามสิบหกดังนั้นสิบเก้าก็คูณสองด้วย ได้เท่ากับเศษสามสิบแปดส่วนสามสิบหกซึ่งจากตรงนี้เราจะได้ว่าเศษสามสิบเก้าส่วนสามสิบหกนั้นมีค่ามากกว่าเศษสามสิบแปดส่วนสามสิบหกแสดงว่าเศษสิบสามส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าเศษสิบเก้าส่วนสิบแปดตรงนี้เศษสิบสามส่วนสิบสองก็จะได้ลำดับที่หนึ่งไปเลยนะคะและเศษสิบเก้าส่วนสิบแปดก็จะได้ลำดับที่สองไปต่อมาเรามาดูคู่ที่สองกันนะคะตรงนี้เราจะเปรียบเทียบเศษห้าส่วนแปดกับเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดโดยการ หาคอรนอ ของแปดและสิบเอ็ด ซึ่งก็คือ แปดสิบแปด นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีจำนวนใดหารได้เนาะ เราก็มาทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เศษห้าส่วนแปด แปด ทำอย่างไรให้เป็น แปดสิบแปด ก็ต้องคูณ สิบเอ็ด ดังนั้น ห้า ก็จะคูณ สิบเอ็ด ด้วย ได้เท่ากับเศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบแปด และอีกจำนวนหนึ่งคือเศษ เจ็ด ส่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ต้องคูณ แปด ดังนั้น เจ็ด ก็ต้องคูณ แปด ด้วย เจ็ด แปด ได้ ห้าสิบหก ตัวส่วนก็จะได้เท่ากับ แปดสิบแปด ซึ่งจากตรงนี้เราพบว่าเศษ ห้าสิบหก ส่วน แปดสิบแปด นั้นมีค่ามากกว่าเศษ ห้าสิบห้า ส่วน แปดสิบแปด แสดงว่าเศษ เจ็ด ส่วน สิบเอ็ด มีค่ามากกว่าเศษ ห้า ส่วน แปด ตรงนี้เศษ เจ็ด ส่วน สิบเอ็ด ก็จะได้ลำดับที่ สาม และเศษ ห้า ส่วน แปด ก็จะได้ลำดับที่ สี่ ดังนั้นเราก็สามารถเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ดังนี้นะคะ ลำดับที่หนึ่งก็คือเศษ สิบสาม ส่วน สิบสอง ลำดับที่สองคือเศษ สิบเก้า ส่วน สิบแปด ลำดับที่สามคือเศษ เจ็ด ส่วน สิบเอ็ด และลำดับที่สี่คือเศษ ห้า ส่วน แปด เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ โอ้โห ข้อนี้ หลายตัวแล้วก็ดูตัวเลขแล้วเยอะมากเลยใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเนาะ ผสมกันทั้งเศษเกินและจำนวนคละแบบนี้เราเปลี่ยนให้เขาเป็นเหมือนกันเลย ซึ่งแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวที่เป็นเศษเกินก็คือ สามจำนวนนี้นะคะ ให้เป็นจำนวนคละก่อนเนาะ อันนี้ ขอเขียนแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ เศษ เจ็ดสิบสาม ส่วน สิบสอง สามารถเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละได้เท่ากับ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ดังนั้นก็จะเป็น หก เศษ หนึ่ง ส่วน สิบสอง เศษ หนึ่งร้อยหนึ่ง ส่วน สิบห้า สิบห้า หก เก้า สิบ ดังนั้นก็จะเหลือเศษ สิบเอ็ด ตัวส่วนคือ สิบห้า ตรงนี้ถ้าใครหารไม่คล่องเนี่ยไปตั้งหารยาวในกระดาษทดก็ได้นะคะ แล้วค่อยนำมาเติมเนาะ สุดท้ายเศษ สามสิบห้า ส่วน เก้า นะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นเหลือเศษ แปด ส่วน เก้า พอเราเปลี่ยนให้เขาเป็นจำนวนคละแบบนี้ เราก็มาดูที่จำนวนนับนะคะ เห็นไหม ตัวนี้ สาม กับ สาม ดังนั้นเราก็จะเปรียบเทียบ สองจำนวนนี้ด้วยกัน ตรงนี้จำนวนนับ หก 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 เราก็จะเปรียบเทียบสามจำนวนนี้ด้วยกันนั่นเองนะคะ มาขั้นแรกเรามาเปรียบเทียบตัวที่มากก่อนเนาะก็คือ หก นะคะ มีอะไรบ้าง หก เศษ หนึ่ง ส่วน สิบสอง หก เศษ เจ็ด ส่วน สิบ หก เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า สาม จำนวนนี้อย่างไรก็ต้องได้ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ไปนะคะ ซึ่งเราก็มาดูอีกว่า อ้าว จำนวนนับเป็น หก เท่ากันหมดเนาะ ดังนั้นเวลาเราเปรียบเทียบเราก็ดูแค่ตัวที่เป็นเศษส่วนนะคะ คือเศษ หนึ่ง ส่วน สิบสอง เศษ เจ็ด ส่วน สิบ และเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า และเราก็ดูว่าเศษ เจ็ด ส่วน สิบ และเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า นั้นมีค่ามากกว่า ตรงนี้เราสามารถใช้เศษ หนึ่ง ส่วน สอง เป็นเกณฑ์ได้เนาะ มากกว่าเศษ หนึ่ง ส่วน สอง ในขณะที่เศษ หนึ่ง ส่วน สิบสอง ของเราไม่ถึงครึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งของ สิบสอง คือ หก แต่มีแค่ หนึ่ง นะคะ เศษ หนึ่ง ส่วน สิบสอง ก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษ หนึ่ง ส่วน สอง ดังนั้นถ้าเราเรียงจากมากไปหาน้อยใน สาม จำนวนเนี้ย หกเศษหนึ่งส่วนสิบสองก็จะมีค่าน้อยที่สุดก็จะได้ลำดับที่สามไปเลยนะคะแล้วเราค่อยมาดูลำดับที่หนึ่งที่สองในสองจำนวนนี้เนาะซึ่งสองจำนวนนี้เราต้องเปรียบเทียบโดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยวิธีการหาครนมาก่อนนะคะซึ่งครนของสิบและสิบห้าก็คือสามสิบเราก็จะทำเศษเจ็ดส่วนสิบ ให้ตัวส่วนเป็นสามสิบนะคะสิบก็จะต้องคูณสาม เจ็ดก็เลยต้องคูณสามด้วยก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบและอีกจำนวนหนึ่งก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้า สิบห้าต้องคูณสองนะคะได้สามสิบดังนั้นสิบเอ็ดก็เลยต้องคูณสองด้วยเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนสามสิบซึ่งเศษยี่สิบสองส่วนสามสิบ มีค่ามากกว่าเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบแสดงว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้า มีค่ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบดังนั้น เราก็ ย้อนกลับไปให้เขาเป็นตัวที่เป็นจำนวนคละเนาะเราก็เติมหกไปนะคะหกเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าก็ต้องมากกว่า หกเศษเจ็ดส่วนสิบ เขามากที่สุดตรงนี้เขาก็จะได้ลำดับที่หนึ่งไปนะคะและหกเศษเจ็ดส่วนสิบก็จะได้ลำดับที่สองไปนั่นเองเนาะ ตอนนี้เราได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วนะคะต่อมาเรามาดูลำดับที่สี่และที่ห้า ด้วยการพิจารณาจำนวนคละสองจำนวนนี้สามเศษห้าส่วนหกกับสามเศษแปดส่วนเก้าเราพบว่าสามเท่ากับสามดังนั้นเราจึงเปรียบเทียบแค่ตัวที่เป็นเศษส่วนนะคะก็คือเศษห้าส่วนหกกับเศษแปดส่วนเก้าซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบโดยการใช้คอรนอเนาะก็ต้องหาคอรนอของ ตัวส่วนก่อนคือหก และเก้าพบว่าคอรนอของหกและเก้าคือสิบแปดตรงนี้ เผื่อใครลืมวิธีการหานะคะหกและเก้า เราก็จะหาคอรนอโดยการใช้แม่สามเนาะสาม สอง หก สาม สาม เก้า ก็จะได้สามคูณสองคูณสามเท่ากับสิบแปดนั่นเอง แล้วเราก็มาจัดการเศษห้าส่วนหก หกต้องคูณสามได้สิบแปดเนาะ ห้าก็เลยต้องคูณสามด้วยได้เท่ากับเศษสิบห้าส่วนสิบแปดและอีกหนึ่งจำนวนนะคะคือเศษแปดส่วนเก้า เก้าคูณสองได้สิบแปดดังนั้นแปดคูณสองด้วยได้เท่ากับเศษสิบหกส่วนสิบแปดเศษสิบหกส่วนสิบแปดมีค่ามากกว่าเศษสิบห้าส่วนสิบแปด แสดงว่าเศษแปดส่วนเก้าก็ต้องมากกว่าเศษห้าส่วนหกดังนั้นสามเศษแปดส่วนเก้าก็ต้องมากกว่าสามเศษห้าส่วนหก ตรงนี้สามเศษแปดส่วนเก้าก็จะได้ลำดับที่สี่ไปนะคะและสามเศษห้าส่วนหกมีค่าน้อยที่สุดก็จะได้ลำดับที่ห้าไปนั่นเองเดี๋ยวเรามาเขียนเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยทั้งหมดกันเลยนะคะลำดับที่หนึ่งก็คือหกเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าลำดับที่สองก็คือ หกเศษเจ็ดส่วนสิบ ลำดับที่สามก็คือหกเศษหนึ่งส่วนสิบสอง ลำดับที่สี่ก็คือสามเศษแปดส่วนเก้า ลำดับที่ห้าก็คือสามเศษห้าส่วนหก และเราก็ต้องเปลี่ยนตัวที่เป็นจำนวนคละนะคะกับเป็นเศษเกินเนาะต้องเขียนเรียงตามสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะข้อนี้โจทย์ให้มาเป็นเศษเกินในบางจำนวนเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนกลับไปนะคะซึ่งหกเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่งส่วนสิบห้าอ่าหกเศษเจ็ดส่วนสิบเขียนเหมือนเดิมอ่าขออภัยนะคะตรงนี้เป็นหกเศษหนึ่งส่วนสิบสองเนาะ <laughs> ตรงนี้ดูผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะหกเศษหนึ่งส่วนสิบสองนั้นมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดสิบสามส่วนสิบสอง สามเศษแปดส่วนเก้านั้นมีค่าเท่ากับเศษสามสิบห้าส่วนเก้า และตัวสุดท้ายคือสามเศษห้าส่วนหกเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการเขียนและวิธีการทำเนี่ยจะยาวนิดนึงนะคะสำหรับวิธีการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละเนาะถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะแล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ